สวัสดีค่ะ Guten Abend หลังจากที่เราไปซื้อเบี้ยผักต้นผักมาปลูกหรือสตรอเบอรี่หรือต้นเคียเชอร์และก็ดอกลิลลี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาปลูกกันค่ะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะเน่านะคะ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ วันนี้เราก็จะแบ่งกันปลูกนะคะ ให้คุณสามีปลูกต้นเชอร์รี่ ส่วนเราก็จะปลูกสตรอเบอรี่นะคะ กับดอกลิลลี่นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาโชว์นะคะ ต้นสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่แบบพันธุ์ลูกโตหรือลูกใหญ่นั่นเองนะคะ ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีตอนที่มันออกผลแล้วนะคะ เราก็จะปลูกที่นะคะ กระถางนะปูนนั่นเองค่ะ ปีที่แล้วเราก็ใช้ปลูกดอกดาวเรืองแคะนะคะ แต่ปีนี้ก็จะมาปลูกสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ เราซื้อมาแค่ส่วนหนึ่งนะคะ มาทดลองปลูกนะคะ ว่านางจะออกผลมาว่าลูกโตขนาดไหนนะคะ หรือว่าจะทนอากาศหนาวได้หรือเปล่านะคะ ถ้าทนอากาศหนาวได้ ปีหน้าเราก็จะซื้อมาปลูกอีกค่ะ วันนี้เราก็ซื้อมาเป็นแบบแพ็คเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะนะคะออก จากที่เขาเพาะไว้นะคะ หรือกล่องพลาสติกนั่นเองค่ะ ระวังรากของสตรอเบอรี่จะขาดนั่นเองนะคะ หรือต้นหักค่ะ บางต้นก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ บางต้นก็เริ่มมีลูกให้เราเห็นแล้วเป็นสีเขียวๆแต่ลูกค่อนข้างที่จะเล็กนั่นเองนะคะ เราก็จะปลูกให้หมดเลยค่ะที่เราซื้อมานะคะ เราปลูกสตรอเบอรี่เสร็จเราก็จะไปปลูกดอกลิลลี่ต่อนั่นเองค่ะ เราก็ค่อยๆขุดหลุมนะคะ แล้วก็ปลูกไปทีละต้นค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูหลุมนะคะ เราก็ไม่ได้ผสมดินอะไรนะคะ เราจะเติมดินแค่ที่กระบะปูนที่ดินไม่ค่อยเต็มนะคะ อันนี้เราก็ใช้ดินเก่าไปเลยค่ะปลูก แล้วก็ค่อยกดเบาๆค่ะ อย่ากดแรงนะคะ เดี๋ยวรากของสตรอเบอรี่หรือต้นสตรอเบอรี่จะหักนั่นเองค่ะ เราก็จะปลูกใกล้ๆถังรองน้ำนะคะ ที่เรารองน้ำไว้รดผักหน้าร้อนนั่นเองค่ะ เพื่อประหยัดเงินค่าน้ำนะคะ เงินขอโทษค่ะ เงินไม่ใช่เงินค่ะ น้ำที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำประปาแล้วก็ใช้ดื่มได้ เราก็จะซื้อถังมารองน้ำฝนไว้ เพื่อรดผักนั่นเองค่ะ เราก็จะขุดหลุมลงไปนะคะ พอให้รากหรือต้นสตรอเบอรี่นะคะ ไม่โดนแสงแดดเผาไหม้นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ บางต้นก็เริ่มมีดอกให้เห็นนะคะ เพราะเลือกเอาแต่ต้นที่เริ่มจะมีดอกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารอปลูกผักที่เราเพาะไว้อีกทีนะคะ ไม่รู้ว่าจะงอกหรือเปล่า แต่เห็นแค่แครอทนะคะ ที่งอกออกมาให้เห็นค่ะ แต่พวกแตงกวาก็ยังไม่เห็นนะคะ กับต้นมะเขือเทศยังไม่มีออกต้นให้เห็น คุณสามีก็ปลูกต้นสตรอเบอรี่นะคะ ที่เห็นก็จะเป็นเสาไม้ที่ซื้อมานะคะ กันลมพัดค่ะ เดี๋ยวรากของต้นเชอรี่จะโยกนะคะ หรือโค่น เดี๋ยวนางจะไม่มีผลให้นะคะ ก็เลยต้องใช้เชือกมัดติดกับเสาต้นเชอรี่กันลมพัดค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหัวของลิลลี่นะคะ หัวของลิลลี่แล้วเราก็จะเอาไปฝังไว้ที่ดินที่เราขุดและเตรียมมาเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ ดอกของนางก็สีจะประมาณนี้นะคะ ถ้าตรงปกหรือว่าไม่ตรงปก เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีว่านางจะออกดอกเป็นสีอะไรนะคะ ก็จะมีสองหัวค่ะที่ได้มา เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีหน้าร้อนค่ะ
หนึ่งถุงดอกลิลลี่เขาก็จะให้มาแค่สองหัวนะคะ เราก็เลือกดูนะคะ ถุงที่ค่อนข้างหัวสมบูรณ์หรือหัวเขียวไม่แห้งเหี่ยวนั่นเองนะคะ ถ้าเราไม่ดูเราอาจจะได้หัวที่เน่าแล้วมาปลูกนะคะ ให้เลือกเอาค่ะ เขาก็จะใส่นะคะ ขี้เลื่อยมาด้วย เราก็จะเอาขี้เลื่อยนะคะ กลบข้างบนค่ะ ปีนี้นางก็จะแตกยอดขึ้นมาให้เห็นอยู่นะคะ แต่อาจจะไม่มีดอกนะคะ ต้องรออีกปีหน้า ดอกถึงจะมีดอกให้เห็นแบบสมบูรณ์นะคะ ทุกถุงก็จะมีให้มาแค่สองหัวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราปลูกไปหลายๆปีเดี๋ยวนางก็ขยายขยับ เดี๋ยวก็ขยายหัวไปเรื่อยๆนะคะ เป็นดอกไม้ที่ทนอากาศหนาวหรือหิมะได้ดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห่อที่สองของดอกลิลลี่นะคะ เป็นดอกสีขาวกับดอกสีม่วงๆออกดำๆนั่นเองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะให้มาแค่สองหัวนะคะ เราก็จะขุดดินอีกเหมือนเดิมค่ะ ขุดแล้วก็ถอนหญ้า วันนี้อากาศนะคะ ตอนเย็นๆที่ประเทศเยอรมนี ก็ค่อนข้างที่ไม่มีแดดเลยค่ะ แล้วก็เป็นฝนนะคะ ตอนที่เราออกมาปลูกผัก ออกมาปลูกต้นไม้นะคะ ไม่ใช่ปลูกผัก ค่อนข้างที่ว่าฝนนั้นจะหยุดรินหรือหยุดปรอยแล้วนะคะ ก็เลยออกมาปลูกค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ